คลิปการสอนเรื่องวันทั้ง 7 ของระดับชั้นเตรียมอนุบาล โดยคุณครูสุนิตรามีอำนาจโรงเรียนสุคนศึกษา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูโบอีกแล้ว ดีใจกันไหมคะเด็กๆ ถ่ายสีวันนี้ครูโบมีอะไรมาสอนเด็กๆกันนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกโอเค วันนี้ครูโบก็จะมาสอนเรื่องวันทั้ง 7 เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลย 1. วันจันทร์สีเหลือง 2. วันอังคารสีชมพู 3. วันพุธสีเขียว 4. วันพฤหัสบดีสีส้ม 5. วันศุกร์สีฟ้า 6. วันเสาร์สีม่วง 7. วันอาทิตย์สีแดง สำหรับเรื่องวันทั้ง 7 ก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้ครูก็มีการบ้านให้เด็กๆเหมือนเดิมนะคะ โดยให้เด็กๆอัดคลิปการท่องวันทั้ง 7 แล้วส่งเป็นการบ้านมาให้คุณครูนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ อย่าลืมส่งการบ้านกันนะ บ๊ายบายค่ะ